เฮงๆรวยๆค่ะ ออกดอกทีไรไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ ใบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ใบนี้มัน เหมือนอะไรไหมคะ โอ้ยสวยงาม เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆ ต้นไม้มงคลค่ะ ออกดอกเมื่อไรโชคดีตลอดเลย สวยไหมคะ วันนี้วันพระนะคะ ตื่นเช้าสวดมนต์นะคะ ใส่บาตรเรียบร้อยค่ะ ไหว้ศาลไหว้ปู่ย่าตายาย เรียบร้อยค่ะ